เอ็นดูคนโก้แม่น้อยเขาเอาปลอกหมอนไปให้คนโก้จริงนะทุกคน รู้ไหมว่าปลอกหมอนใบนี้เท่าไหร่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ด้วยน้องไลฟ์สดเมื่อวานนี้เนาะ ก็คือถ้าใครซื้อของราคานี้ ก็จะได้ของแทนใจก็คือปลอกหมอนแล้วก็มีอะไรอีกหลายอย่าง แล้วแม่น้อยที่บอกว่าแม่น้อยจะเอามาให้ธนดล แม่น้อยเอามาจริงจ้า ธนดลถึงขั้นแบบหือ ถึงขั้นช็อก ไปพักหนึ่งอะ <laughs> เอ็นดู แต่ก็แสบ แกง แกงจ้า แกงแม่น้อย แกงไปไปโอริโอ อืม เขินพูดแบบเนี้ย อุ๊ย เขินได้หรอ เพื่อนกัน แต่เพื่อนเอ้ย ดีใจเลยสิ แม่เขาไปให้อ่ะ อืม น่ารัก แม่น้อยเขาก็น่ารักมาก คนโก้ก็เก็บทรงไม่อยู่ไหม หรือยังไง เนาะ น่ารักอะทุกคน
อืม
มูลค่าเท่าไหร่ประมูลมาเท่าไหร่ ฮะ
อืม
เท่าไหร่นะ อันล้านนี่เขาเอาผ่ายังเงียบเหรอ ตามหาต้อยมาตั้งแต่ตื่นลืมตา พอถึงฤดูตีห้า แม่เวทนาที่ไม่มีตัง
พี่น้องครับผมนี่ครับผม มือไม่มีอะไรมือซ้ายไม่มีอะไร มือนี่ครับผมเป็นมายากลจากนุ๊กธนดลโชว์นะครับมือซ้ายไม่มีอะไร เรียนเชิญครับผมทีมงานครับทีมงานมาครับมาถือถุงนิดนึง มือซ้ายไม่มีอะไร ดูนะครับนี่คือวิชาที่ร่ำเรียนมายี่สิบกว่าปี ในถุงไม่มีอะไรในถุงไม่มีอะไร ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับพี่น้องครับผม สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น เชิญมาดูที่นี่ ดูนะครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ในมือไม่มีเฮ้ย โอ้โห นี่วิชาที่ร่ำเรียนมาครับผมเขาจะเสกกระดาษทิชชู่ เขาจะเสกกระดาษทิชชู่ให้เป็นรูปหัวใจ ไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อน นะครับ ทิชชู่แผ่นเดียว หนึ่ง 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 สอง สาม โอ้โห นี่ครับพี่น้องไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนี่ โอ้โห นี่นะฮะ อีกหนึ่งวิชาครับผมที่ไม่เคยเผยแพร่และไม่เคยแสดงที่ไหนมาก่อน เขาจะเสกมือเปล่าๆมือเปล่าๆไม่มีอะไร มือเปล่าๆไม่มีอะไรล้วงเข้าไปในถุงผ้า เขาจะเสกให้เป็น เฮ้ย พี่น้องครับ พี่น้องครับ อีกหนึ่งวิชาที่ร่ำเรียนมาครับ เหินฟ้าเดินอากาศ อันนี้คือเดินบนน้ำ เราจะมาแสดงที่นี่เป็นที่แรกครับเดินจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นแล้วก็เดินกลับมาครับทุกคนแพนกล้องไปนะฮะ ฮะ โอ้เรียนเรียนยังไม่จบ
ไม่เรียนเลยแบบนี้ไม่เรียน ผมสามารถเสกสัตว์ใหญ่ได้
เฮ้ย แล้วตีมาฮะ นี่เป็นวิชาที่ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนแต่อาจารย์นุกเอ่ยปากเอง มือเปล่าๆไม่มีอะไร ถุงเปล่าๆไม่มีอะไร ขออภัยท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ทางบ้านนะครับที่ไม่ได้มาดูกับตา ถือว่าท่านเสียโอกาสนั้นไปนะครับ อ่ะ พร้อมโชว์เลยครับผมอาจารย์นุกครับผม มือเปล่าๆไม่มีอะไร ขออนุญาต พระผมถุงมือหมกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสารคุณโลกนี้คุ้มครองปกปักรักษา มือเปล่าๆไม่มีอะไรสามารถเสกให้เป็นสัตว์ได้หนึ่ง สอง สาม
แม่มันเลยคุยแล้วไปพูดแล้ว
ไอ้ควายเอ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ย โอ้โห ไปมาเร็วไปเร็วจริงอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้โห
ให้อยู่นี่ไม่ได้
สาธุสาธุสาธุ
ศิษย์หลวงปู่เข็มศิษย์หลวงปู่เข็มศิษย์หลวงปู่เข็ม
เฮ้ย หลวงปู่เข็ม เหยียบน้ำทะเลจืดไหมนี่ ไอ้ขอขอขอน้ำคลองสักนิดนึง
อันนั้นมันหลวงปู่ทวด
โอ้ย เออ
ศึกษาพระยังไงวะเนี่ย
รอตั้งนานเลย
หลวงปู่เข็ม เหยียบไฟไม่ไหม้
ก้าวแรกไม่เป็นไร
ก้าวต่อไป
ไม่ทั้งจีวร เหมือนซ้อมมา
ให้มันห้าตะลิดแบนนี่ละ
<laughs>
เอาคุ้มแล้วล่ะ เก้าหมื่นนั่น
เฮ้ยเดี๋ยว